อย่าหลงทั้งนั้น แล้วสิ่งหนึ่งที่นะ สตช.ออกมาแถลงข่าวเมื่อเช้านี้นะครับ ที่ตำรวจออกมานั่งหน้าสลอนเลยบอกว่า วันนี้นะครับอ่ะทุกคนฟังผมดีๆนะครับ วันนี้ ทุกคนอย่าเชื่อ fake news อย่าเชื่อข่าวปลอม เพราะฉะนั้นให้ประชาชนทั้งประเทศ นะฟังแค่สื่อหลักของรัฐเท่านั้น ฟังช่องหลักของรัฐเท่านั้น ฟังสตช.แถลงเท่านั้นคือข้อมูลความเป็นจริง ถ้าไปฟังสื่ออื่นเนี่ยเป็น fake news คุณเชื่อไหมฮะ คุณเชื่อกันไหม คุณเชื่อกันไหม วันนี้นะสตช.ไม่ใช่ว่าผมเอาสตช.มาวิพากษ์วิจารณ์นะครับ แต่อันนี้คือผมพูดตามข้อมูลความเป็นจริง และบนพื้นฐานความเป็นจริง และมาเล่าสู่กันฟัง Facebook เนี่ยเป็นที่รู้กันนะครับอ่าอย่างสตช.แถลงไปเมื่อเช้าบอกว่าจับสองเพจใหญ่ๆในการบิดเบือนข้อมูลความเป็นจริงคำว่าบิดเบือนคืออะไรอะครับ โฆษกรัฐบาลก็ออกมาแถลงว่า เนี่ยเหตุการณ์ชุมนุมมีสองเพจนะ Facebook Live เมื่อตอนทุ่มหนึ่งทุ่มครึ่งในการสลายชุมนุมที่แยกปทุมวัน คุณฟังผมดีๆนะครับ อ่าแล้วช่วยแชร์กันไปก่อน การสลายชุมนุมตอนทุ่มครึ่งที่ปทุมวันเนี่ยมี Facebook สองช่องเนี้ยนะครับ เขา Facebook Live เหตุการณ์จริงที่มีการสลายชุมนุมโดยการฉีดน้ำ ในวันนั้นนะครับ เสียงเบาเหรอฮะ เสียงเบามากไหมครับ เสียงเบาไหมฮะเสียงได้ยินชัดไหม confirm เสียงให้ผมหน่อยครับ confirm เสียงให้หน่อยเด้อ เสียงเสียงได้ยินชัดไหมครับ อ่า สัญญาณดีไหมฮะ อ่าเช็คเสียงเช็คสัญญาณก่อนนะครับ เพราะว่าตรงนี้มัน low สัญญาณอ่าเสียงเสียงได้ยินชัดไหมครับ เสียงได้ยินชัดไหม เออเช็คเสียงหน่อยนะฮะเช็คเสียงเช็คสัญญาณหน่อยชัดชัดเจนดีไหมฮะถ้าไม่ชัดจะได้เปลี่ยนสถานที่ นะครับ <laughs> เลิกเรียนพรึบเลยก็บอก อย่าไปเชื่อรัฐ ภาพชัดแต่เสียงเบาเหรอฮะ เออเสียงเสียงได้ยินชัดไหมครับอ่ะใกล้ใกล้ขึ้นมาหน่อย ชัดหรือยังครับ อ่ะเสียงเสียงเสียง <laughs> เสียงมายัง เสียงชัดไหมครับ ชัดเจนนะครับอ่ะต่อ การแถลงของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเขาบอกว่า เอาใหม่นะมีสองเพจที่ถ่ายทอดเหตุการณ์ในวันที่ไปชุมนุมและมีการสลายชุมนุมโดยการฉีดน้ำ ตอนทุ่มครึ่งมีสองเพจ ที่ไลฟ์สด นะครับ พอสองเพจไลฟ์สดแล้วก็มีการเขาเรียกรีรันก็เอาไอ้เทปเนี่ยที่ไลฟ์สดเนี่ยมาไลฟ์สดกันอีกครั้งหนึ่งในช่วงตอนสองทุ่มครึ่งหรือสามทุ่ม ตำรวจเขาบอกว่าผิดกฎหมาย เพราะเป็นการบิดบิดเบือนคนละเวลา เนี่ยเขาสลายทุ่มครึ่งนะไม่ใช่สลายสองทุ่มหรือสามทุ่มบิดเบือนเลยไปแจ้งจับสองเพจนี้พี่น้องครับ ผมถามจริงๆอ่ะคนทั้งประเทศทั้งโลกเขาไม่รู้เหรอว่าอันนี้คือสด อันนี้คือเอามารีรัน มันมีบอกอยู่เลยนี่ฮะว่าอันนี้เป็นการไลฟ์สดอันนี้รีรันนะคนทั้งโลกเขารู้กันหมดแล้วทำไมสำนักงานตำรวจแห่งชาติไม่รู้เนี่ย คืองงมากเลยอ่ะ คือวันนี้พวกคุณไปอยู่หลุมไหนกันมา เอาจริงๆถ้าผมไม่ไม่ใช่ข้อมูลจริงๆที่ผมพูดอะค้านมาได้เลยนะครับ คือผมพูดแต่ความเป็นจริง Facebook ผมพูดแต่ความเป็นจริง เพราะฉะนั้นเนี่ยกับการที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติไปจับเขาเนี่ยไปจับเขาได้ไงอ่ะก็ในเมื่ออันนี้เขารู้ว่ารีรันเหตุการณ์มันผ่านมาแล้วแล้วผิดกฎหมายยังไงบิดเบือนยังไงอ่ะ คือผมไม่เข้าใจนะผมเลยต้องถามนะ ผมไม่เข้าใจนะครับผมเลยต้องถาม เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยนะครับเออมันผิดยังไงวะมันผิดยังไงโอ้โหจะบ้าตาย คือวันนี้ผมขอเถอะครับถ้ารัฐบาลหรือ ดี อี นะคือยังล้าสมัยล้าหลังเนี่ยงมโขงกันเนี่ยแล้วไปออกข้อหาจับเขาผิดผิดถูกถูกเนี่ยขอโทษเถอะครับให้ข้อมูลมันชัดเจนแล้วเสพข้อมูลกันประชาชนเขาเข้าใจหมดแหละว่าอันไหนรีรันอันไหน Facebook Live อันไหนคือ Facebook Live จริงๆแล้วอันไหนเอามาเล่นซ้ำอีกรอบเขารู้หมดครับ เขารู้กันทั้งประเทศ เขารู้กันทั่วโลก แล้วคุณเอาข้อตรงนี้นะมาเนี่ยตอนที่เขาเฟซบุ๊กไลฟ์เนี่ยมันมันไม่ยุติธรรม คุณเข้าใจไหม นี่แหละครับแล้วออกแถลงการว่าให้ฟังแค่เฉพาะสื่อหลักนะ โอ้ยผมถามไอ้สตชจริงอ่ะคุณอยู่ยุคไหนเนี่ยนี่มันยุค สี่จี ยุค ห้าจี แล้วทุกคนสามารถถ่ายทอดข่าวได้จากทุกคนได้จากทุกคนที่มีมือถือเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้สื่อหลักขอให้ฟังจากสื่อหลักนี่มันเป็น wording มันเป็นคำพูดที่คุณพูดมาตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษที่เขาเขียนให้คุณพูดแล้วคุณต้องพูดตามเขาตามบทนะตามสคริปต์ทุกอย่างต้อง ขอให้ประชาชนทุกคนฟังเราจากสื่อหลักฟังเราจากช่องที่มาจากรัฐบาลเท่านั้นเพราะถ้าช่องอื่นเนี่ยอาจจะเป็นเป็นเป็นข้อมูลที่บิดเบือนได้โอ้โหมันอยู่ยุคไหนเนี่ย ดวงตาเป็นล้านดวงมือถือเป็นล้านเครื่อง เขาไม่สามารถที่จะบิดเบือนอะไรได้เลย ถ่ายทอดกันแบบสดๆ พ่อแม่พี่น้องคิดว่าจะบิดเบือนยังไงเอาจริงๆถ่ายทอดกันแบบสดๆอย่างเงี้ยบิดเบือนยังไง บิดเบือนยังไง อันนี้ผมไม่เข้าใจสตชนะผมเลยต้องถามผมไม่ใช่ชี้นำหรือวิพากษ์วิจารณ์ไปในทางที่ผิดแต่ผมกำลังสงสัยว่าสตชหรือตำรวจเนี่ยนะที่ดูแลบ้านเมืองอยู่ตอนนี้ตามเทคโนโลยีไม่ทันกันเลยเหรอว่าระดับระหว่างไลฟ์สด กับรีรันเนี่ยมันแตกต่างกัน แล้วไปบอกว่าเขาบิดเบือนแล้วเขาบิดเบือนยังไงอ่ะ ช่วยถามหน่อยเถอะ ผมว่าผมเป็นคนแก่แล้วนะผมก็ สัญญาณเน็ตไม่ดีใช่ไหมฮะ สัญญาณเน็ตดีไหม ผมว่าผมเป็นคนแก่แล้วนะ ผมยังไม่เข้าใจเลยว่าทำไมวันนี้ตำรวจเนี่ยถึงตามกันไม่ทัน สัญญาณสัญญาณไม่ชัดเลยฮะ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยผมถามกันชัดๆเลยนะฮะนะเหตุการณ์ที่ เกิดขึ้นต่างๆเนี่ยมัน fake news กันไม่ได้อยู่แล้วเพราะมันเป็น real time มันเป็นวิดีโอมันเป็นไลฟ์สดเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณอย่าไปยัดข้อหาซีซัวตาให้กับเด็กๆอันนี้คือหนึ่งหัวข้อที่จะมาคุยกันนะครับส่วนอีกอีกหัวข้อหนึ่งที่มีกลุ่มผู้สร้างสถานการณ์ที่ บางนา ที่สร้างสถานการณ์ไปทุบกระจกทุบโน่นทุบนี่แล้วบอกว่าเป็นฝั่งของผู้ชุมนุมเป็นคนที่ออกมาประท้วงเป็นเยาวชนคนรุ่นใหม่ที่ออกมาร่วมกิจกรรมแล้วออกมาตีสร้างความเสียหายให้กับสาธารณะตีกระจกแตก สร้างสถานการณ์ผมบอกทุกคนเลยนะครับอ่าผมเตือนไว้นะ คือในกลุ่มผู้ชุมนุม หกเจ็ด กลุ่มในกลุ่มผู้ชุมนุมทั่วประเทศ นะกลุ่มผู้ชุมนุมทั้งหมดทุกคนล้วนแล้วแต่เป็นผู้นำและผมสอนเสื้อเหลืองสอนสลิมสอนคนเห็นต่างสอนกลุ่มไทยภักดีคุณอย่ามาชี้นำว่าใครอยู่เบื้องหลังคุณลืมไปได้เลยคุณธนาธรคุณลืมลืมลืมไปได้เลยคนทุกคนที่ยังไม่ออกมาคุณไม่ต้องบอกว่าเขาคือผู้นำแต่เด็กๆทุกคนคือผู้นำทุกคนในกลุ่มคือผู้นำและทุกคนมีความเฉียบแหลมเฉียบคมมีคุณสมบัติในความเป็นผู้นำทุกคนเพราะฉะนั้นวันนี้อย่ามายุยงปลุกปั่นว่าใครอยู่เบื้องหลังผมพูดไว้เลยนะ แล้วเหตุการณ์ที่สร้างความอ่าเขาเรียกว่าสร้างความไม่สงบในกลุ่มผู้ชุมนุม ผมจะบอกได้เลยนะครับวันนี้นะไม่มีใครเป็นกาดกลุ่มเฉพาะกลุ่มในกลุ่มผู้ชุมนุมเจ็ดกลุ่มทุกคนที่มาชุมนุมทั้งหมดตีนของทุกคนที่มาชุมนุมทั้งหมดเป็นเรือนหมื่นเรือนแสนทุกคนคือกาดหมด แล้วถ้าคุณมาสร้างสถานการณ์ความไม่เรียบร้อยเกิดขึ้นคุณจะโดนตีนของกาดทั้งหมดเป็นแสนคนที่อยู่ในผู้ชุมนุมทั้งหมดนั่นแหละเพราะวันนี้ผมบอกทุกคนได้เลยนะครับว่ากาดเนี่ยทุกคนในที่ชุมนุมเป็นหมื่นเป็นแสนนั่นคือกาดทุกคนเลยถ้ามีใครเน่าคนเดียวคุณเตรียมจมธรณีได้เลยครับผมเตือนไว้แล้วนะผมเตือนไว้แล้วนะแล้ววันนี้คุณไม่ต้องบอกเลยโอ้ยกลุ่มกาดของผู้ชุมนุมจะมาสร้างความแตกแยกจะมา รุมกระทืบคนโน้นคนนี้ คุณไม่ต้องมีคำว่ากลุ่มกาดเลยครับ เพราะคนที่มาชุมนุมเป็นหมื่นเป็นเรือนแสนนั่นคือเขาเป็นกาดหมดเลยให้กับตัวเอง เขารับผิดชอบตัวเองได้หมดทุกคน คุณเห็นไหมว่าเป็นม็อบที่มหัศจรรย์ที่สุด เป็นม็อบที่ทรงพลังที่สุด เป็นม็อบที่ไม่สามารถกะเกณฑ์ได้เลย ไม่สามารถที่จะเดาทิศทางได้เลยว่าไปในทางไหน แต่ทรงคุณภาพที่สุด ทรงเขาเรียกว่าทรงแสนยานุภาพความร้ายแรงที่สุดเท่าที่ม็อบเคยมีมา เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยนะจะพูดยังไงม็อบในรูปแบบใหม่นี่โคตรน่ากลัวเลย เฮ้ยใครเป็นผู้นำเป็นผู้นำกันทุกคนเลย เฮ้ยใครเป็นกาดกาดเป็นกันทุกคนเลย แล้วใครมาสร้างสถานการณ์ก็โดนตีนกาดกันทุกคนเลย ผมเตือนแล้วนะ ผมเตือนแล้วนะ เพราะฉะนั้นการจัดกระบวนทัพของเยาวชนคนรุ่นใหม่ ขอเลื่อมใสครับ โคตรน่ากลัวเลย ผมดูผมไปนั่งข้างล่างเวที ผมขนลุกเลยครับ แล้วผมบอกได้เลยนะฮะ ว่าวันนี้เป็นปรากฏการณ์ใหม่จริงๆที่นะฮะเป็นการต่อสู้กันแบบรวมแรงรวมใจกันทั้งประเทศจริงๆ